ราคากระบือ เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง อัปเดตข้อมูลจริงซื้อขายจริงที่ตลาดนะครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ ราคากระบือ สิ้นเดือน เช้าวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะปิดเดือนตุลาคม ปิดยอดไม่สวยนะครับจบไม่สวย กำลังซื้อก็น้อยนะครับกระบือก็นะครับ ฝั่งกระบือก็เริ่มซบเซานะครับ นิ่งนะครับ กระบือเริ่มซบเซานะครับนิ่งนิ่งนะครับ เวียดนามก็หันไปซื้อวัวนะครับเทไปทางตลาดวัวเยอะนะครับ ทีมซื้อวัวก็ยังซื้ออยู่นะครับ เมื่อวาน กระบือ ได้ออกพ่วงหนึ่งนะครับ คนละทีมนะครับคนละทีม สองพ่วงนะครับฝั่งนะครับ แม่กระบือลูกวัวนะครับ อัดเต็ม นะครับพ่วงแม่ลูกนะครับ สองพ่วงคนละทีมนะครับทีมละพ่วงนะครับ กระบือนะครับไซส์เล็กก็ยังถูกเหมือนเดิมนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ขายยากเหมือนเดิมนะครับไซส์เล็กสุดขายยากนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ สตาร์ท เจ็ดพัน เพดาน หมื่นสองพัน นะครับถือว่าถูกไหม นะครับ ราคากระบือครับตกจาก หมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้นะครับ วัยรุ่นก็รอดหมื่นนะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารอดหมื่นกันเยอะนะครับ ถือว่าถูกนะครับสำหรับกระบือนะครับ แม่แยกลูก ท้องว่างนะครับแม่แยกลูกท้องว่าง รอยเนื้อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบแม่แยกลูกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดนะครับ ถูกนะครับถูกมากนะครับ รอยเนื้อก็นะครับหมื่นห้าหมื่นเจ็ดนะครับ อ้วนขึ้นมาหน่อยก็หมื่นห้าหมื่นเจ็ด ไซส์หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้ ประมาณหมื่นเจ็ดนะครับ ไซส์ร้อยยี่เอ่อไซส์ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ นะครับ กระบือเนื้อตัวเมียไซส์ร้อยสามสิบห้าบวกนะ สาวน้อยก็สองหมื่นกว่า สองหมื่นต้นๆนะครับ รอยเนื้อนะครับสูงสูงสูงร้อยสามห้าบวกอ้วนๆหนาๆก็ได้อยู่นะ สองหมื่นห้า เพดานขายออกสองหมื่นห้านะครับถูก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 เป็นประวัติการ ถูกสุดถูกจริงๆนะครับ กระบือนะครับ รอยเนื้อตัวเมียสูงร้อยสามสิบห้านะครับ ถือว่าถูกมากนะครับถูกจริงๆ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แทบยืนมองหน้ากันเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไซส์สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่นนะครับ ไซส์สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่นได้ขายสองหมื่นห้าพัน ช่วงนี้กระบือข้ามข้ามหลักสองไม่ได้ข้ามหลักสองยากมากครับ โคมแม่ลูกก็ขาย นะครับแม่หมื่นเจ็ดลูกหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้นะครับ ข้าม บางตัวอ้วนมากๆก็ได้นะครับเปิดหลักสี่ก็ได้สามหมื่นนิดๆถูกถูกจริงๆนะครับ